สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Elephant World วันนี้ผมก็จะมาขี่น้องต้นอ้อนะครับ ไปกันครับ
อ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่ะมา
เอา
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 เอา เอา อ่าสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับผม ทุกคนทุกท่านนะครับอยู่กับช่อง Elephant World นะครับวันนี้ ช่วงปิดเทอมนะครับก็จะมาฝึก ลูกชายให้ ขี่ช้างนะครับผม
เอา
จะได้ มีประสบการณ์มากขึ้นไปเลยเอา
ลง
มาสู้ ทุน ทุน ทุนทุนทุน เออเอา เอา ยิงเนี่ยสู้ที่ไหนเฮ้ยดิ
เอา
เฮ้ยจะบนเล่นเลย วันนี้ให้ขี่ช้างวัยรุ่นนะครับ อ่ะมาเลยครับ
เย้
เอาขี่ไปข้างหน้าแล้วหันมาหาพ่อเหมือนเดิม
เย้
อย่าปลอยิงข้างอย่าปลอยิงข้าง
เย้
ไม่ต้องเกร็งขาปล่อยขาสบายๆ เอออย่าไปเกร็งมากเกินไป
เอา
เออเฮ้า
เอา
อ่าสำหรับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ เป็น เชือกไว้มัด
เอา
ไว้จับนะครับผมป้องกันอันตรายนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม เอาไปตัวนี้ไปดาวมึงที่ไหน ตัวนี้ที
เอา
เออจะขึ้นรถบ่ละเฮ้า
อะ
เดี๋ยวช้างวัยรุ่น มันขี่ยากนะครับผม
ถอย ถอย
ต้องมีเชือกด้วยถอยขี่ไหม
เอา
อ๋อถอย เย้กองแล้วจั่วสิ
ถอย ถอย ถอย
เอา เอานิ่ง
เอา
เฮ้ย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 เรียบร้อยนี่ เรียบร้อยสักกล้องนี่เนาะเอา เออนิ่ง
เอา
ก็ที่ดาวระบายหน่อยฮะ เออเฮ้า
เอา เออ
อันนี้จะมัดเชือกไว้ให้ลูกชายไว้จับนะครับ โอ้แม่ โอ้นี่ รอที่หน้านะ อ๋ออ๋อลองใช้สิ ลอง วับ วับแน่ๆดื้อ วับไปเลย เดี๋ยวรอพ่อก่อน
เอา เอา
อ่ะไป โก้ย
เฮ้ย
เออโก้ย เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันครับผม อ๋อเดี๋ยวตัดต้นกล้วยกินก่อนฮะ
เอา เอา เอา
โอ้ ฮะ ขี่ช้างไม่ต้องเกรงลูก เดี๋ยวกินก่อนมีแรงเดินก่อน
เอา
เออเออจำเอา เอานี่เหรอ นี่เหรอ เอากินไปเลยถือไปกินไปถือไป อ่ะไปเลยครับ เออ
เออ
จำก้อยติดตัวละถอยก้อย
เฮ้ย
เออค่อยๆเดิน ถอย ไป ถอย
เฮ้ย
เออ ดอเนาะ
เฮ้ย
เออ
เออทำ เฮ้ย
ตากล้องถอยเตือนว่าตากล้องแม่เสียพืชผี ถ่ายภาพต้องถ่ายให้มันเป็น อย่าถ่ายขาดหัวขาดหางไม่ได้ อ่ะ ต้องสอนทั้งสองคนแหละครับทั้ง ทั้งลูกสาวทั้งลูกชายแหละครับผมช่วงนี้
เฮ้ย
โควิด สองพันสิบเก้า ออกไปไหนไม่ได้นะครับ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับผม อ่าไปที่นี่ลูกไปที่นี่ เออต้องดูระยะ กล้องละด้วย
ระยะไหน
ขี่ไปตรงกลางลูกเบน
เย็น
ขอจี้เออ คอย เบนหน่อยสิ เอาหยุดช้างก่อนเฮ้า
เอา
หยุดช้างให้บนสูงสวัสดีท่านผู้ชมกันเร็ว
เอา
เอาบนสูงสวัสดีสวย
ลง
สวัสดีสวยภูเขาด้วย ยกเขาเสียง กล้วยขาเสียง กล้วยขาด้วยลูกกล้วยขาเฮ้ย กล้วยขาไหมเอาว่ายิงกล้วยขาไหม กล้วยขาดิ กล้วยขา กล้วยขา
ลง
เออเออเอา เออเอาไป ตรงนี้ก็
โอ้ย
เออ โอ้ย
โอ้ย
เตรียมดอกยิง เออ
เจ็บนะ
คอยเออคอย อาสาธุเด้อพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์ เจ้าเทือนครัวบาเจียงกำลงอาเจียง มาสดับมาเสรียงมามามาจา อาตุปตับกุณะกุจะกุเตยเด้อก่อนเจ้าหัดเทียเจียง
โอ้ย
ก่อนเจ้าหัดเทียเจียงเนี่ยตลอดปลอดภัย ดิ่งเนี่ยติ้งตัวเด้อเนี่ย เจ้าปลาเจ้าน้องสองบึงมาในมาไหนก็ดีแล้ว โอ้ยเห็นไหม อืม แรงคนเนาะเฮ้ยอ่อน นี่คือที่นี่
โอ้ย
โอ้ยได้ โอ้ย
เย็น
เอ้ยกินน่าอยู่จริงนี่ โอ้ยแม่
โอ้ย
อีอ้อนี่ก็ไหม จะบังคับยากมากเลยนะครับ เพราะว่าช้างไม่ค่อยได้เดินนะครับผม นานๆทีครับ นี่ก็ช่วงปิดเทอมแล้วนะครับ คอยแล้วคอยคอย
เอา โอ้ย
เฮาเลยยังเฮาเลยยังเฮา
มาหลังแก้มา
เฮา เฮ้ยเจ้าเป็น เฮา เออเฮาเดี๋ยวใจเย็นก่อนให้ช้างใจเย็นก่อนเฮา
เอา
เออเฮา เอออย่าเดินเร็วลูกเฮา ทีนี้ก็เป็นสาวแล้วนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
เอา
เออเฮา
เอา
อ่ะมาเดินก่อนเร็วลูกพี่ เดินก่อนเลยเออเดินไปก่อนเลยพวกเจ้าเออ ไปไปไป เดินก่อนเด้อ
เอา
พี่ออกกลัวไปเออ อ่ะไปมา เดี๋ยว ขวาเกาะข้างไอ้เราเกาะเอียง
โอ้ย
เออคอย เออเออเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วเออฮะ
เออ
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 อืมฮัลโหลเลยเนาะ
เอา
เออจำจ้าเนี่ยเออ อ่านะครับ เดี๋ยว เออ เออ
เออ
มามามาเออเก่ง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  เออ
ไป
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับอ่าเป็นตะขอช้าง เปรียบเสมือน อ่า ตะขอก็เปรียบเสมือนอุปกรณ์ช่วยนะครับเป็นเหมือนพวงมาลัยรถเป็นเบรกนะครับผม ถ้าไม่มีอุปกรณ์นี้ก็
ไป
ขี่ช้างไปไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวหลบหลบรถก่อนเฮ้า เออเนาะโอ้ย
ไป
เออ โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป
เออ
เออ
เบียร์ยี่ต้องดูหมดเลย
ไป
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป ไป
เออ
เอา
เยอะวางมาลอยนะ วันนี้ก็เดินมาไกลแล้วนะครับผม อ่า ค่อยๆฝึกไปนะครับ ช่วงปิดเทอมนะครับ เออ
เอา
ค่อยๆฝึกกันไปนะครับผม
ไป
เดี๋ยวเออเอานิ่ง เดี๋ยวช้างใจดีก่อนเฮ้า เออเอานิ่งเฮ้าตาเอา นิ่งเห็นไหมเอานิ่ง
เอา
เออเฮ้าเอาเอา
เอา
อ่ะไปนิดนึงตรงทางแยกทางแยกนี่ก็พอแล้ว อ่าเออจำจำจำ
เออ
เออเออเก่งเก่งเก่ง
เออเป็น
เออเนาะ
ไป
อ่านะครับผม โอเคอ่ะ เอานิ่ง
เอา
วันนี้เราก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะครับอ่าเป็นยังไงความรู้สึกข้างควานข้างบน
รู้สึก ตื่นเต้นครับ
ตอน อ่าตอนนี้ยังไม่เก่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต้องฝึกไปเรื่อยต้องใช้เวลาเป็นสัมผัสเป็นหลายเดือนนะครับผม
เอา
ถึงจะเก่งได้นะครับอ่ะ บอกลาท่านผู้ชมมาเร็วฝาก ท่านผู้ชมก่อนเฮ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ใจพอลง ใจพอลง สูง สูง อ่าฝากกดแชร์กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ